จังหวะนี้ ยกขึ้นมาอย่างได้อยู่ทางฝั่งหมายเลขยี่สิบสอง
สวย
จังหวะนี้อ่า แป๊บนึงครับแป๊บนึงอาจารย์แป๊บนึง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวทดให้ครับเวลาเดี๋ยวทดให้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลูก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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว เพื่อนเจ็บครับเดี๋ยวทดให้เดี๋ยวทดให้ อ่า อ่า นั่งดูท่าดีใจครับ รุ่นนี้ดีใจกดโจยครับ ยังได้อยู่ หมายเลขเก้าชาริฟชาริฟ โยกขึ้นมายังได้อยู่ สู้จริงๆหมายเลขสิบสามหมายเลขสิบสามกับหมายเลขแปดจังหวะนี้ ดึงบอลโอ้โหอ่าโดนหมายเลขห้าอยู่ตรงไหนก็ติดหมายเลขห้าครับโอ้โห อ่า ได้อยู่ทางฝั่งหมายเลขแปดบอลยังไม่ออก เข้าหน่อยจังหวะนี้
ไป
โอ้โห
แต่เกี่ยวหลกได้มันดีไหมครับน้อง
สาดขึ้นมาหมายเลขสิบเอ็ดแต่บอลลงโอ้โหบอลมาติดสกู
เออเตะแข็งเลย
ซ้ายโอ้โหจังหวะนี้
เออเตะจากประตูมารับได้เลย
อาคิด
พร้อมเล่นพร้อมเล่น
ได้ตั้งแต่จากเขตหน้าประตูจังหวะนี้
ดี
ไม่ถึงติดที่หมายเลขแปดยกให้ทางฝั่งหมายเลขสิบเอ็ดไม่ได้ หมายเลขยี่สิบสองโอ้โห โอ้โห
สองนาทีผ่านไป
ให้ตรงหน้าประตูเลย
สุดๆเลยครับแม่
โฟกัสได้ดี
ยังเป็นลูกตั้งแต่จากเขตหน้าประตูโรงเรียนก็ยาว อ่า ถ้าอยากจะไปยิงจุดโทษเสมอได้ก่อนครับอ่า โอ้โหยังอยู่ที่หมายเลขสิบเอ็ดนั่นเลยครับได้อยู่ กระดกบอลขึ้นมายังเป็นลูกตั้งเตะจากเขตหน้าประตูของ
ถึงหลัง
โรงเรียนกอยาว ลูกตั้งเตะจากเขตหน้าประตูจังหวะนี้ยกโด่งๆขึ้นมาอ่าหลอกยังไม่ออกครับจังหวะนี้หมายเลขสิบสามอ่ายังไม่ออกครับอยู่บนเส้นผู้ตัดสินให้เล่นต่อไป ได้อยู่หมายเลขสิบเก้า หมายเลขเจ็ดเจ้าชาริฟเจ้าชาริฟจังหวะนี้
จ้าจ้าจ้า
หมายเลขสิบสามอ่า ผู้ตัดสินให้เป็นลูก ชุ่มของโรงเรียนอากาพอ จังหวะนี้ ยังได้อยู่ เจ้าดับ
ตัดบอลตัดบอล
หมายเลขสิบสามจังหวะนี้ อ้า อาจารย์ โอ้โห โอ้โห จังหวะนี้เป็นลูกทัดบอลครับ โอ้โห เป็นลูกคอร์เนอร์จังหวะนี้โรงเรียนกอยาว เจ้าดับหมายเลขสิบเอ็ด โอ้โหเจ็ดคนเลยครับตรงนั้น อ่า เป็นลูกตั้งเตะจากเขตหน้าประตู โรงเรียนอากาพอห้าปีกปีกปีกเยกข้างหนึ่งแล้วครับหมายเลขห้าอ่าอ่าปีกตกตกว่าไงครับ <laughs> อ่า อ่า ไม่มีเจ็บครับคนนี้ครับหมายเลขห้า อ่าแฮนด์บอลจังหวะนี้ อ่า อ่า โอ้ผมผมไม่ใช่แฮนด์บอลผมผมแค่เจ็บมืออ่าหมายเลขห้าว่า
โน่ระยะ
หัวบายยักตกตกครับมา <laughs> โอ้โหกำแพงสองคนนี้เหมือนห้าคนเลยครับ เต็มคาราเบล หมายเลขสิบเอ็ดเจ้าดับโอ้โหไม่ตรงกรอบจังหวะนี้ อ่ะขออนุญาตผู้ตัดสินครับ หมายเลขสิบสามออก หมายเลขสิบลงไป ชากิบ โอ้โหจะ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 จ่อ เป็นลูกทุ่ม อ่า ถ้าปะถามนี่ไม่มีเจ็บครับ อ่าถ้าเจ็บเดียว ควาดซ้ำแล้วตัวเดียว เจ้าดับ โอ้โหจังหวะนี้หมายเลขสิบเอ็ดได้บอลแล้วอ่าจังหวะโอ้ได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 ้เข้าบอลหมายเลขเจ็ดไม่ต้องดูกันเลยครับแม่จากิบจากิบ จากิบจังหวะโอ้โหแหวกแหวกสอง
เฮ้ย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 
จากิบ ไปแล้วไปแล้วเจ้าของหมายเลขสิบสองจุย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 
ข่าวบอลข่าวบอล
สาดขึ้นมาอยู่ที่เจ้าดับหมายเลขสิบเอ็ด โยกโด่งขึ้นมาเข้าสองผู้รักษาประตูจับอ่า
เดี๋ยวแล้วมันเกียร์บอลไม่ขาดเลย อืมมันเกียร์บอลไม่ขาด
โอ้โหหนักครับเท้าหนักเข้ามาผู้รักษาประตูคนนี้หมายเลขสิบหกยังได้อยู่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 เจ้าดับเจ้าดับอ่า ติดหมายเลขห้าอยู่ตรงไหนก็เจอหมายเลขห้านั่นแล้วล่ะ อ่าโอ้โหนอนยังติดอ่าข้าเองก็ติดครับ โอ้โห
แตะไป โอ้โหสุดยอด
ล็อกขึ้นมาหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสิบเอ็ดจังหวะนี้ ล็อกล็อกหมายเลขเจ็ดยังได้อยู่ โอ้โหเตะรอดจังหวะนี้
เดี๋ยวไล่จังหวะกันครับ
หมายเลขสิบหก ชลิป ดีมาหมายเลขห้าจับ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 
ตัดบอล
โอ้โห อยากเข้าไปอยากเข้าไปจังหวะนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ปล่อยไปลูกเดียวล็อกชกิฟชกิฟฉีดยาแล้วไหมโอ้โห
เล่นถึงบอลถึงบอล
โอ้ จังหวะนี้อ่าหัวเข่าทันลอกนะครับโดนลูกนั้น แสบ
ไอ้เขียวนี่เป็นตัวเดียวนะ
เลยอ่า
เตะบอลดีจังเลยวะ
ใจสู้ครับหมายเลขอ่ะ มองแล้วแม่จังหวะนี้
แฮนแฮนอาจารย์
อ่าบอลขึ้นมาอ่าผู้ตัดสินจับลูกแฮนด์บอลจังหวะนี้
ลูกนี้มีลุ้นลูกนี้มีลุ้น
โอ้โห เสียบลูกนั้นครับหมายเลขห้าคัตซีเยเลยครับแม่ โอ้โห โอ้โหลูกจังหวะนี้ก็น่ากลัวครับ อ่า กำแพงอยู่ไหนครับขออนุญาตผู้ตัดสินด้วยครับเปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนเบอร์เลยครับ จากกิฟจากกิฟจากกิฟ จากกิฟ อ่าโอ้โหเปลี่ยนทำไมครับเบอร์นี้ครับยังวิ่งได้อยู่ครับ อ่า อยากไก่ทอดแล้วนะครับเดี๋ยวครับยังไม่จบงาน <laughs> ซ้ายจุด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 โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
อ่าไหนท่าดีใจท่าดีใจท่าดีใจก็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 ท่าดีใจท่าดีใจอ่านั่นอะไรอะไรแบบนั้นอะไร
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด ในอีกสองนาที
พอชงให้แล้วแกเอาเลยครับโอ้โห
ดูบอลดูบอลพัดดูตาตั้งดูบอล
ไหนใครมาช้า พอครับโอ้โหพอ อ่า
ไอ้เขี้ยว
โอ้ย
เออ เออนอนก่อนเขี้ยว สองนาทีประมาณสองนาที
กลายเป็นบอลได้ใจไปแล้วครับอ่าสำหรับปลากระเพาะคิง
ฮัดฮัดดูบอลฮัดฮัดฮัดตามขึ้นไปตามขึ้นไป ฮัดดูบอล
ตูดอ่า
ดูบอลดูบอลพัด
โยกขึ้นมายังได้มีสนาม
เข้าบอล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 
โอ้โหลูกแรกต้องมาก่อนครับอ่า อ่าหมายเลขห้านี่สุดยอดครับสุดๆเลยวันนี้ อ่า
ฮะ
ยืนเฉยๆนี่บอลไปชนตรงนั้นเลยครับ
ไปพรุ่งนี้คืนนี้ต้องบีบคืนนี้ ใช่
โอ้โห
ใช่
ที่จะบอกว่าเด็กเส้นก็ไม่ได้ครับ บอลไปโดนแกทุกลูกครับ ที่บอกว่าพ่อเป็นโค้ชก็ไม่ได้ครับ
ฮัดฮัด
แกเล่นดีจริงนะ
ฮัด
ผู้ตัดสินยกนิ้วทดเวลาในครึ่งหลังสองนาทีที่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  อ่า แล้วจังหวะนี้ว่าไงสองนาทีนาทีบับว่าไงจังหวะนี้หมายเลขสิบเอ็ดอ่า จากชริฟยกขึ้นมา
ฮัดคาร์บอน
จะกิฟ หมายเลขสิบหก โอ้โอ้โหอัพ อ่า หมายเลขห้าอีกแล้วโอ้โหเสียงดังพอกเลยครับดังมาถึงนี่เลย เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหมครับ
อย่าเย็บอย่าเย็บ
อ่า ยิงได้ยิงได้ไม่เจ็บนะยิงได้ต้องไม่เจ็บ อ่าอ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับอ่าดออาดีครับ
เออมันละลายมันละลาย
พอบอกว่ายิงได้ไม่เจ็บทีเดียว
เออเดี๋ยววัดเวลานี่กับนี่เจ็ดนาทีเลยเลย
เป็นจังหวะ เป็นจังหวะได้ฟาวล์ของ อากาพอคิงครับจังหวะนี้
ฮัดฮัด
โอ้โหเป็น อยู่ที่บอลก็เป็นทางฝั่งหมายเลขสิบเอ็ดครับ
ฮัด
อ่า
ฮัด
นั่นเลยครับดึงกางเกงขึ้นนิดนึงอ่าหางขาวเหมือนโรนัลโด
ฮัด
อ่า โอ้โห
ข่าวได้บางวันอะไรบางวัน
ท่านี้ให้เลยครับอ่าจับตาเลยครับลูกนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บฟาวโอ้โห ถ้าเป็นรุ่นถ้าเป็นรุ่นอาวุโสผมจะพูดว่ายิงชุยๆครับแต่รุ่นนี้พูดไม่ได้ครับ รุ่นนี้ต้องให้กำลังใจครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห
พอ นั่นแหละคนนั้นนั่นคนนั้น เข้าไปฮัดเข้าไป
สองประตูครับ หมายเลขสิบเอ็ดหนึ่งประตูครับ ยังได้อยู่หมายเลขสิบเอ็ดอ่า หมายเลขห้าอีกแล้วห้าอีกแล้วห้าอีกแล้
เออตัดบอลดีตัดบอลดีไอ้เดียว
ว ห้าอีกแล้ว
เออมาเลยแกวัดเวลาดิ
อ่า โอ้โห อ่า
ฮัดดูคนฮัดดิคนนี้
หมายเลขห้าอีกแล้วหมายเลขห้าอีกแล้วนั่นเลยครับนั่นเลยครับ โอ้โห
เข้าไปเข้าไป
ครับ อ่าหมายเลขห้าอยู่ทุกดอกสกิปสกิป
ตัดบอลตัดบอลไอ้เกี้ยว
ได้มาแล้วได้มาแล้วโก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 ท่าดีใจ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 ไหนท่าดีใจ ท่าดีใจอะไรนั่นอย่างนั้นสับไรสับ สับริกสับริก
หน้าที่สุดท้ายเลยครับนี่ ในบ่อเกี้ยวมันก็ได้
อ่าเจ้าชักยิบ สุดๆเลยครับ สองหนึ่งแล้วสองหนึ่งอาจจะทดเวลาอีกได้ไหม
ยิงเลย
อ่าผู้ชมอยากดูอีก
อืม
อ่า มีนักเตะยอดเยี่ยมไหมครับผมให้หมายเลขห้าเลยครับไม่ต้องถามครับ มีไหมครับ อ่า โอ้หมายเลขสิบเอ็ดอีกแล้วโยกโดดๆขึ้นมาชาริฟจังหวะนี้อ่าน่าจะเป็นช่วงท้ายๆนะครับ โยกขึ้นมายังได้อยู่ นั่นแหละครับพักอกพักอกมือดาราครับวันนี้ หมายเลขสิบจะกิบอีกแล้วหมายเลขครับนั่นแหละครับโอ้โหกระโดดโอ้โห
เออ
อ่าอ่าหาบอลไม่เจอ เอาหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาโอ้โหขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมหน่อยครับ
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว เออ
เป็นทางฝั่งของอากระเพาะคิงครับนักกีฬาเข้าแถวแล้วครับนักกีฬาเข้าแถวเลยกลางสนาม
เออฟิวเลย
อ่าหมายเลขห้านี้ถ้าเป็นปลาเบ็ดหรือว่าปลาในไซก็ผมจองนะครับ อ่า มันแน่นอนครับแต่ไม่ต้องผ่าพุงครับ นักกีฬาทำความเคารพอ่าสะบัดมือเลยครับ โอ้ ผู้ชิงสมศักดิ์ศรีครับอ่าอายุเก้าปี สนามของพวกเขากับสนามนี้ครับสนามอ่าวกระเพาะคิง